กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ความสำคัญกับการผลิตของเกษตรกร โดยมุ่งเน้นการสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเกษตรกร จึงได้จัดให้มีการดำเนินการกิจกรรมถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ หรือ One Field Day สำนักงานเกษตรอำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นให้เกษตรกรเริ่มต้นการผลิตในปีการเพาะปลูกใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่ หน่วยงานต่างๆมีการให้บริการด้านการเกษตรตามภารกิจ เพื่อสนับสนุนเกษตรกรเริ่มต้นการผลิตในปีการเพาะปลูกใหม่ เผยแพร่ให้เกษตรกรรู้จักและใช้ประโยชน์จากศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และศูนย์เครือข่ายที่มีอยู่ในพื้นที่ ซึ่งในส่วนของอำเภอสารภี มีการพิจารณาของคณะกรรมการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ระดับอำเภอ ให้มีการดำเนินขึ้นในศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ตำบลหนองแฝก โดยกำหนดสถานีเรียนรู้ดังนี้ สถานีเรียนรู้ที่หนึ่ง การทำปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพ โดยสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอสารภี สถานีเรียนรู้ที่สอง เรื่องการจัดการดินและปุ๋ย การใช้ปุ๋ยสั่งตัดตามค่าวิเคราะห์ดิน โดยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอสารภี สถานีเรียนรู้ที่สาม เรื่องการปลูกพืชผักปลอดภัย ใช้น้ำน้อยตามมาตรฐาน จี เอ พี ควบคุมด้วยระบบน้ำหยดอัจฉริยะ โดยนายวริศคำปันวงศ์เกษตรกรผู้ปลูกแตงกวาญี่ปุ่น ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอสารภี สถานีเรียนรู้ที่สี่ เรื่องการเลี้ยงผึ้งและชันโรงเพื่อผสมเกสร โดยศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านแมลงเศรษฐกิจจังหวัดเชียงใหม่ ทั้งนี้เพื่อตอบสนองความต้องการด้านการเกษตรของชุมชน จึงมีการเน้นการเรียนรู้จากเกษตรกรต้นแบบของความสำเร็จในประเด็นการเพิ่มผลผลิต ลดต้นทุนการผลิต และพัฒนาคุณภาพ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ตลอดจนยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้เกษตรกรที่มาเรียนรู้เกิดความรู้ ความเข้าใจ และเกิดจิตสำนึกในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ที่มีการใช้ปัจจัยการผลิตอย่างเหมาะสม และนำองค์ความรู้ที่ได้รับจากสพก.หรือศูนย์เครือข่ายไปประยุกต์ใช้เพื่อลดต้นทุนการผลิต เพิ่มปริมาณและคุณภาพของผลผลิต ผลิตสินค้าที่คำนึงถึงสภาพแวดล้อมและมีระบบการผลิตที่พึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
สวัสดีเจ้า วันนี้เป็นผู้ร่วมงานในงาน Field Day ของอำเภอสารภีนะเจ้า รู้สึกว่าได้ความรู้แบบหลาย ๆ อย่างมากมาย ตามฐานต่าง ๆ ที่ได้เข้าร่วมกับเปิ้นนะเจ้า อ่า โดยเฉพาะฐานการเลี้ยงผึ้งหรือว่าสัตว์และแมลงได้ประโยชน์อย่างมากนะเจ้า ก็คือเราสามารถนำไปปรับใช้กับผึ้งของเราที่เป็นผึ้งโกนมาได้อย่างไรนะเจ้า ในฐานการทำปุ๋ยนะเจ้า การทำปุ๋ยก็ได้ประโยชน์อย่างมาก และเราสามารถนำไปทำด้วยตัวเองได้ แล้วทางฐานมีการแจกวัสดุอุปกรณ์ให้เรา เช่น พอดหนึ่ง พอดสอง และสอนวิธีการทำ และฐานของอ่าศูนย์สวพ ศูนย์ไบโอนะคะก็ก็สอนเราใจเกี่ยวกับไตรโคเดอร์มาบิโบเรีย ในการกำจัดพืชและโรคแมลงทำให้เราสามารถนำความรู้ในส่วนฐานต่างๆ เหล่านี้ที่เรามาในงานวัน Field Day ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวัน และในสวนเกษตรของเราได้เจ้า
ครับงานถ่ายทอดเทคโนโลยี Field Day ของ ตำบลหนองแฝกเนี่ย ได้องค์ความรู้ค่อนข้างจะหนัก อย่างเช่นแมลงเศรษฐกิจ เรื่องผึ้ง เรื่องชันโรง เรื่องของทานการทำปุ๋ย การเลี้ยงสัตว์ การประมง ก็ได้รับความรู้การแลกเปลี่ยนไปเป็นฐานฐานเนาะ ครับก็ฐานองค์ความรู้ต่างๆ ก็คงจะก่อนฤดูการผลิตลำไยเนี่ยเขาคงจะใช้วิชาความรู้เหล่านี้ไปปรับปรุง ลำไยของเขาในอำเภอสารภีเนี่ยให้ลูกใหญ่ลูกโตเป็นจัมโบ้ได้โดยฐานเรียนรู้ต่างๆนี่ครับ
ผมในนามของประธานสปกและเป็นเจ้าของพื้นที่ของสปกแห่งนี้วันนี้รู้สึกดีใจอย่างยิ่งที่ มีผู้เข้ามาร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาคส่วนของเอกชน และภาคส่วนของทางราชการ ซึ่งก็ได้รับความ สนใจจากประชาชนในพื้นที่ และก็ได้รับความอนุเคราะห์จากหน่วยงานองค์กรต่างๆ เป็นอย่างดีทำให้งานนี้สามารถจัด ได้เป็นอย่างดีตามความชมของ ท่านผู้ใหญ่ในพื้นที่ ต้องขอกราบขอบคุณมาณที่นี้เป็นอย่างสูง